สวัสดีครับผมนายรัชชานนท์เดชานะครับผมชั้นปวส2สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับซึ่งผมได้โจทย์ก็คือสารเคมีอะไรในโลชั่นทาผิวนะครับผมซึ่งผมได้สารเคมีมาในชื่อว่า ไตรเอทาโนลามีนนะครับ เป็นสารเคมีชนิดที่ว่าในเครื่องสำอางจะเจอในพวกสำอางพวกบอดี้โลชั่นแชมพูโฟมโกนหนวดและครีมบำรุงรอบดวงตา มีหน้าที่ในการปรับค่า pH ครับไม่ให้เป็นกรดหรือด่างทีนี้ค่า pH นั้นเป็นค่าอะไร เป็นค่าที่แสดงความเป็นกรดเบสของสารที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ต่างๆโดยค่า pH จะอยู่ในช่วง1ถึง14ถ้าค่า pH น้อยกว่า 7 สารชนิดนั้นก็จะมีฤทธิ์เป็นกรดและถ้าค่า
ไม่เข้าใจกูงง
pH มากกว่า 7 สารชนิดนั้นก็จะมีฤทธิ์เป็นเบสหรือด่างแต่ถ้าค่า pH นั้นมีค่าเท่ากับ 7 แสดงว่าสารชนิดนั้นเป็นกลางหรือที่เรียกว่า pH balance หรือไม่เป็นกรดหรือเบสไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนังนะครับผม ทีนี้ซึ่งหากร่างกายได้รับในปริมาณที่น้อย ก็จะไม่เกิดอันตรายแต่ถ้าหากสะสมในปริมาณมากอาจทำให้ผิวนั้นเกิดการระคายเคืองได้ อย่างไรก็ดีนะครับผม หญิงที่ตั้งครรภ์ก็คือควรจะเลี่ยงเพราะเป็นสารเคมีที่มีผลต่อทารกในครรภ์ในช่วงการพัฒนาทางสมองนะครับ ทีนี้นะครับสารไตรเอทาโนลามีนนะครับที่ผมพูดถึงในโลชั่นนะครับซึ่งสารนี้ จะพบได้อีกในพวกอย่างเช่น แป้งแต่งหน้าและครีมรองพื้น ซึ่งเป็นการปรับค่า pH ของผลิตภัณฑ์และเพิ่มเสถียรภาพเมื่อเวลาผ่านไปทุกสูตรจะมีค่า pH ที่ดีที่สุดเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดยกตัวอย่างเช่น สูตรที่มีความเป็นกรดมาก จะเพิ่มประสิทธิภาพในการขจัดคราบสบู่มากกว่าในทางตรงกันข้าม สูตรที่มีความเป็นด่างมากกว่าจะมีประสิทธิภาพในการทำความสะอาดพรมมากกว่าการใช้สารปรับค่า pH เพื่อประกันว่าเราจะมีค่า pH ที่ดีที่สุดสำหรับ งานเฉพาะอย่างนะครับผม ซึ่งผมก็ได้พูดถึงสารตัวนี้ไปทั้งหมดแล้วนะครับผมโอเคครับผมครับ